เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมา cast เกมครับ ชื่อว่า Major My อะไรนะ Mayhem นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าน่าจะใช่นะครับ Mayhem Major Mayhem นะครับ ซึ่งเกมนี้นะฮะ เป็นเกมทหารกับนินจาสู้กันครับ ซึ่งผมจะอธิบายก่อนว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าเราเล่นเนี่ย เรายิงได้กี่ตัวตังมันก็เราก็จะได้ตังตามนั้นนะครับ นี่ก็จะมีให้ซื้อทั้งเสื้อปืนเนี่ยอันนี้เป็นปืนนะครับ มี pistol คือปืนพก Uzi คือปืน Uzi ครับ เป็นปืนกลสั้นนะครับ shotgun คือลูกซอง พี เก้า พี เก้า พี เก้าเก้า จริงๆมันต้อง พี เก้าสิบ นะครับ เออ magnum ก็เป็นพวกลูกโม่อะไรประมาณนั้น ไรเฟิลก็เป็นปืนกลนะครับ อันนี้อะไร silencer pistol หมายถึงแบบเหมือนกับอ่าเขาเรียกว่าพกเก็บเสียงครับ อันนี้ sniper นะครับเอออันนี้ พี เก้าสิบ เก็บเสียงบาซูก้า อันนี้ไม่ต้องบอกหรอกครับ ก็คือปืน bomb นั่นเองครับ หรือว่าแบบเหละนะครับอันนี้ปืนยิงระเบิดนะครับ นี่ เอ็ม สิบหก Rifle นะครับ อันนี้ shotgun เหมือนกันนะ นี้เป็นปืนกลหนักนะครับ ที่มีลูกกระสุนเป็นร้อยๆฮะ อันนี้ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ Gatling เปล่าวะ เออเดี๋ยวนะ เนี่ย น่าจะเรียกว่า Gatling นะฮะ หรือว่าปืนที่เขาแบบล็อกล็อกแบบยิงหลายนัดมากนะครับ อันนี้เป็นปืนบาซูก้าสี่รูนะครับ เออ แล้วก็อันนี้เป็น auto sniper rifle นะครับ คือแบบยิงได้รัวๆ เออ นะครับ ยิงแล้วไม่ต้องเอ่อ reload อันนี้นะครับอันนี้ก็ auto launcher หรือว่าเป็นปืนระเบิดแบบรัวๆครับ เออ แบบยิงแล้วไม่ต้องใส่นะ อันนี้ plasma rifle นะครับ หมายถึงแบบเป็นปืนแหละเหมือนสายฟ้ากันมะปืนช็อตหรือเปล่าไม่รู้อะอันนี้พลาสมาผมเคยได้ยินแต่ว่าผมแปลไม่ออกครับ นี่ chicken cannon นะครับ ปืนไก่นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกชุดเสื้อ skin นะครับ นี่ก็จะมีหลายอย่างลอยนี่ครับมาจับจองจับซื้อกันได้นะฮะต้องเก็บตังค์มันจะเก็บทนเก็บไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าของบางอย่างมันค่อนข้างแพงนะครับผมซื้อ Uzi ไปไงแล้วตอนแรกจะซื้อ shotgun อันนี้ก็ใครอยากเติมเงินนะครับ ก็เติมเงินเอาเงินก็เติมได้นะครับได้เติมเลยนะฮะก็เดี๋ยวไปเล่นเกมกันเลยดีกว่านะฮะไปซัดเกมคลาสสิกครับ เล่นโหมดคลาสสิก อันนี้ topic topic อะไรสักอย่าง อันนี้นี่ครับก็จะมีเป็นด่านๆนะ mission หนึ่ง mission สองซึ่งผมก็เล่นได้ ดาวเดียวดาวเดียวหมดเลยนะฮะมันเล่นยากนะผมว่าเออ ก็ไป mission ที่ห้าไปด่านต่อไป โอเค เราโหลดนะครับเกมนี้รู้สึกว่าจะไม่ใช้เน็ตนะฮะเกมไม่ใช้เน็ตละนะครับ อันนี้ให้กระโดดนะครับกระโดดกระโดด นี่ อันนี้ฮะเราก็ ยิงตัวนินจาไปเรื่อยๆฮะแล้วก็หลบดาวกระจายนะครับ อู้ถ้าโดนไอ้ดาวกระจายที่มันเป็นสีแดงๆแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นนะ ของมันจะหลุดนะครับแต่ถ้าเป็นสีฟ้านี่หลบก็ไม่เป็นไรนะครับ มามันเป็นปืนกากนะครับถ้าเราหลบแล้วมันก็จะ reload ให้เองอัตโนมัติเลยฮะเราแค่กดยิงพวกนินจานะครับเนี่ย หลบแล้วก็ไอ้ดาวกระจายสีแดงเข้าไว้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างแรงนะฮะถ้าโดนทีก็ของหลุดเลยครับ ของนี่แบบแตกเลย <laughs> แตก นะครับอืม เกมนี้นะครับสามารถเล่นผ่อนคลายความเครียดได้นะครับไม่ใช้เน็ตด้วยแถมยังสนุกอีกนะครับโอ้มาเป็นอื้อหือ เห็นไหมเวลาเรายิงได้ตัวหนึ่งเราก็จะได้ตังค์นะครับ เฮ้ยลูกก็ไอ้ดาวกระจายสีแดงเนี่ย ต้องพยายามหลบดาวกระจายสีแดงนะครับเพราะว่าโดนทีนะมันก็แบบอันตรายโคตรๆเลยนะฮะโห มาสองดาวเลยมาทั้งสองอันเลยนะฮะ จริงโอ้ย มันค่อนข้างสนุกนะครับเก็บไปซื้อไปนะฮะเออ ผมจะเก็บให้ได้ห้าร้อยแล้วซื้อ shotgun นะครับ มันเป็นลูกกระสุนกระจายนะครับค่อนข้างแรงโอเคไป ไปที่อื่นเราสามารถยิงไก่ได้ด้วยนะ ยิงไก่มันก็จะได้เออเขาเรียกว่าอะไร สกอร์เพิ่มขึ้นหรือเปล่าถ้าเป็นด็อกเตอร์เนี่ยเราห้ามยิงนะถ้าเรายิงไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ มันก็จะยิงเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวโอเคนะ combo ก็จะลดลงนะรู้สึก หรือเปล่าไม่รู้นะแต่มันเป็นตัวประกันนะครับห้ามยิง แต่ถ้าใครจะยิงแม่งมั่วๆก็ยิงไปเถอะไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ยิงเลยผมยังยิงเลยรำคาญแม่ง ชอบประโผล่ตอนที่ลูกกระสุนก็แบบ กำลังออกไปหาพวกนินจาแม่งมาดักหน้าอย่างเงี้ยแล้วไปก็งงมาตายเองเนี่ยครับ อันนี้ช่วยไม่ได้นะครับ <laughs> ถ้าเกิดมาตายอันนี้เราก็สามารถกดกระโดดข้ามขอนไม้ได้นะครับ ข้ามต้นไม้เนี่ยมันก็จะมีปุ่มข้ามขึ้นมา เนี่ยครับ โอเคหลบ นะครับ อ่า โอ้ย มัน ผมว่ามันหลบ หลบง่ายนะแต่ว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดเรายิงยิงอยู่แล้วไอ้ลูกไอ้ดาวกระจายสีแดงมันมาก็ค่อนข้างที่จะหลบยากนะครับ นี้ถ้าเกิดมันมีพวกเกาะขึ้นก็สามารถว่า แบบป้องกันเราได้แล้วก็ให้แบบของที่ตกไปอ่ะ คืนมานะครับโอเค นะจ๊ะ ไปโหลดเล่นได้นะฮะสนุกนะครับค่อนข้างสนุกเลยรันกันนะครับนี่ หมายถึงว่ายิ่งวิ่งเอ้ยวิเอ่อวิ่งยิงนะฮะแบบ ยิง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 โอ้ย เราต้อง กระโดดหลบพวกดาวกระจายเวลาเราวิ่งนะฮะ ผม ไม่ค่อยชอบนะแบบเวลาแบบวิ่งวิ่งอยู่อย่างเงี้ย แม่งยิงยากนะครับแต่ถ้าแบบ ถ้าใครมือชำนาญแบบกดถูกแม่งก็จะยิงได้นะครับ อันนี้คือลูกกระสุนมันสายนะฮะที่ยิงไม่โดนเพราะลูกกระสุนมันสายนะครับไม่ได้กด ไม่ได้กดไม่โดนหรอกกดโดนแต่ลูกกระสุนมันสายไปมาไงปัญหาโอเคไปอันต่อไปครับ รันกันนะฮะยิงแม่งให้หมดเลยฮะยิงแม่งให้หมดขโมงโฉงเฉงฮะ ยิงไม่โดนด้วยกระโดดเออ นี่ฮะ เกือบตายนะครับอือหือถ้าโดนคราวนี้นี่ตายเลยมั้งเพราะว่าเสื้อกับหมวกก็หลุดไปแล้วนะฮะ โอ้ยอ่ะเราสามารถยิงดาวกระจายเพื่อสะท้อนกลับได้นะครับ โอเคนะอุ้ยด็อกเตอร์ชิบหายแม่ง มันหลบเองนะเว้ย โดดมันพวกนินจาพวกนี้มันจะแบบกระโดดนะฮะหลบกระสุนได้นะครับ ส่วนเราก็หลบหลังบังเกอร์ได้เหมือนกันนะฮะ เออนะฮะถ้าเกิดบางคนถ้าเกิดแบบกดแม่นๆก็เวลาดาวกระจายสีแดงมาเราก็สามารถกดไปที่วงกลมนะฮะกดไปที่มันวงกลมเวลาแบบมันมาอย่างเงี้ย เพื่อสะท้อนกลับเนี่ยเออนี่จ้ะ มาสี่มาสี่เนี่ย เนี่ยอันนี้ผมคือผมกดไม่โดนนะฮะ เนี่ยผมก็เลยต้องหลบนะครับใช้วิชาหลบนะฮะ <laughs> หลบอย่างเดียวนะฮะกูไม่รับเว้ยเดี๋ยวตายนะฮะโอเค รันกันอีกแล้วเหรอ นี่ยิงไม่โดนด้วยเป็นไงล่ะโหดปะล่ะกระโดดไปดิเออ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระโดดอีกที มึงอย่าเยอะดิสัตว์ กระโดดเอออย่างนั้นแหละนะฮะโดนไปดิกระโดดโอ้โหเกือบไม่ทันเออตาย <laughs> กระโดดไม่ทันนะครับคือแบบว่า เวลาแบบลูกไอ้พวก เอ่อเขาเรียกว่าดาวกระจายสีแดงมันมารัวๆเราก็จะค่อนข้างที่จะกระโดดไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ได้สี่ร้อยฮะเก็บอีกร้อยเดียวเราก็สามารถซื้อ ซื้ออ่า shotgun ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเลื่อนมาหา shotgun ก่อนนะครับนี่ shotgun choose multiple อะไร multiple multiple bullet in and single shot นี่ครับ ก็เดี๋ยวเมื่อผมซื้อปืนแล้วผมก็จะซื้ออันนี้ตามนะครับชุดพวกชุดชุดชุดเกราะนะครับ ชุดกงชุดเกราะซื้อไป อ่า จะมีฮอมาส่งแล้วเนี่ยรันกันใช่ปะล่ะเออไม่โดนปะล่ะเฮ้ยเออโอ้โหเกือบ เฮ้ย reload เร็ว นี่เครื่องบินมายิงแม่ง อะไรไม่ได้แดก ลูกสือก็ไปแค่นี้แล้วตายปะล่ะอ่า เออเข้าหัวเอาไม่ตายอีที่นี่มึงจะอึดกันไปแล้วอ๋อ เนี่ยอีด็อกเตอร์หัวด้วยมา อืม รำคาญด็อกเตอร์หัวด้วยวะยิงแม่งดีไหมเนี่ยฮะ กูช่วยมึงก็ได้นะโอ้ยกูไม่น่าพูดมาก ไม่เป็นไรเว้ยกูมีเกาะเว้ยเรียกกลับได้นะฮะโอเค อ่าสำหรับเกมนี้นะฮะถ้าเกิดแบบคนที่ยังเล่นแบบไม่ค่อยเป็นกดไม่ค่อยแม่นนะครับก็จะทำให้หัวร้อน ได้เพราะไอ โดยเฉพาะเวลาตอนดาวกระจายสีแดงมานะจะทำให้หัวร้อนได้เลยเพราะว่า โดนทีเดียวก็เกาะแตกนะฮะเมื่อโดนสองทีก็จะตายทันทีนะฮะ เออนะครับ ถ้าเกิดโดนดาวกระจายสีแดงสองทีคือแบบเกาะกับเสื้อนี่แตกนะครับคือตายนะครับเออ นี่วิ่งแบบสโลว์หน่อยนะครับเพราะว่ากระตุกนะครับ แต่เกมนี้ไม่กินสเปคนะครับ เล่นได้สบายเลยนะฮะเมื่อกี้เห็นนะ ผมยิงมันสะท้อนกับเอ้ยยิงสะท้อนไม่ทันเว้ย เออมา โอ้ยกูจะตายไหมเนี่ยเออโอ้โห หมวกหลุดเลยอะไรวะ ขี้โกงว่ะเออ อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยโอ้ย เออ ตัวสีแดงนะครับตัวนินจาสีแดงเวลาเรายิงนะครับมันก็ เขาเรียกว่ามันจะได้ตังค์เยอะนะครับได้ตังค์ค่อนข้างเยอะเลยนี่ครับ เมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้นี่โอ้ยฮาด็อกเตอร์ดีนะยิงไม่โดน ไงฮะอ๋อเนี่ยเหมือนเมื่อกี้ฮะผมยิงสะท้อนกลับมันก็เข้าตัวเองนะครับบางที เข้าตัวของนินจาเองนะครับ ไอ้นี่นี่แม่งนี่ หลบเว้ยไม่โดนหรอกกากมึงเนี่ย เวลาเราเล่นผ่านไปเรื่อยๆพวกนินจามันก็จะอยู่ไกลไปเรื่อยๆนะครับทำให้เรายิงยากกว่าเดิมนะครับ ซึ่งมันก็เผาผลาญอะไรเราไม่ได้นะฮะ มันกากนะครับลูกกระสุนเรายังยิงไม่โดนเลยนะฮะถุย <laughs> แม่งอะไรอะไรโอ้โห สามตัวแล้วเหรอวะ อะไรเล่าอะไรเล่าหลบยิงว้ย สายซุ่มรู้จักโอ้ยเมง อะไรอะไรฮะฮะมาดีมาดีโอ้ย เกือบแล้วนะฮะ ไปครับ โอ้ย นี่นี่เป็นไงเป็นไง เป็นไงล่ะนี่ไอ้ เรียบร้อยนี่ครับ ฮือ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 เรียบร้อยไปแล้ว นี่ครับโอ้ยตกใจฮะ เครื่องบินมายิงแม่งได้ปะวะ ไม่รู้นะฮะ เอ๊ะไปแล้วว่า บ๊ายบาย เออ ชนะปะล่ะ อืมเป็นไงฮะมันก็จะมี quest ภารกิจให้เราให้เราทำด้วยนะฮะ นี่เป็นไงเป็นไงล่ะ ตืดตืดลืดตืดตืด เราจะได้อะไรวะ โอ้ยโอ้ย โอ้ได้ลูกกระสุนไฟนะครับ super bullet นะฮะคือแบบยิงนัดเดียวก็จอดเลยนะฮะ เป็นลูกกระสุนไฟนะฮะหรือเพิ่มความแรง เพิ่ม damage ให้กับลูกกระสุนเรานั่นเองนะครับเออ อืม มา โอ้เย เข้าไปดูปืนฮะ ตอนนี้เราได้ตังค์ เอ่อ เขาเรียกว่าได้ตังค์ประมาณนี้แล้วฮะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บตังค์กันนะครับ ให้ได้เลยนะครับ ให้ได้ประมาณห้าร้อยเลย จะได้ซื้อปืนใหม่ก่อนปิดคลิปนะครับ อันนี้ก็แคนมาประมาณสิบสามนาทีแล้ว สิบสามนาทีแล้วฮะ ก็ ไปเถอะนะครับ โอ้หลบหลังโต๊ะเนี่ยนะ คิดได้ไงวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะรัวกันไปละ อะไร อะไรเรา อะไรเรา โดนปะล่ะ หลบหาป้างโอ้ย โหดเหมือนกันฮะ ต้องยิงค้างนะครับ เอ้ย ด็อกเตอร์ โอ้โห ดีนะไม่โดน อะไร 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 ยิงแม่ง เออ โห นินจามาบึมฮะ นินจามาบึม นี่ อ้าว เมื่อกี้ยังเป็นคน เอ่อ อะไรนะ นักฆ่า ไม่ชุดได้อยู่เลยไม่ใช่เหรอ โอเคนะครับ เมื่อเราได้ห้าร้อยแล้วฮะ ไปครับ นี่ครับ ไปสามารถกดซื้อปืนได้เลยนะฮะ ระหว่างเล่น นี่ครับ ปืนนี้นะฮะ โอ้โห กดนะครับ กดอีกครั้งเพื่อยอมรับการซื้อเรียบร้อย ได้ปืนแล้วนะฮะ ก็ไปกันเลยอ่ะ เออ เล่นต่อ มา บึ้ม เป็นไงฮะ นัดเดียวอ่ะ ดูดิ ลูกกระสุนกระจายนะฮะ นี่ผมจะยิงให้ดูนะฮะ เป็นไงล่ะ ชิกชิก โบ๊ะ โบ๊ะ เรียบร้อยปะล่ะ โอ้โห ใจเย็น โอ้โห โอ้ย มาดี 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 ชักแม็ก เออ มา มา ใครโหดกว่ากัน อ่า โดนปะล่ะ อะไร หูรถถัง เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอ้โห โหแต่ทำไมรถถังไซส์ใหญ่แม่งยิงติดเดียวอย่างวะ ไม่เป็นไรเว้ย ลองเบา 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 มา มา มึงมา มา นี่ นี่ เป็นไงล่ะ ไม่ได้แดกหรอก ฮิฮิ อืม เอาเลยครับ ก็ เออสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เออ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากโหลดเกม ก็เกมนี้นะฮะ ก็ไปโหลดมาได้นะครับ สนุกเลยทีเดียวนะฮะ เก็บไป เล่นเพลินๆนะครับ อืม สนุก คลายเครียดได้ดีเลย นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับ วัน เอ่อ ไม่แน่นะฮะ วันไหนผมจะอัพคลิปเป็นแบบทุกแบบทุกวันดีนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวก็ ถ้าเกิดผมแจ้งเดี๋ยวก็ มาบอกกันอีกทีนะครับ บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยล่ะ ไปแล้ว